สวัสดีครับ เหรียญที่เห็นนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระ จังหวัดนครปฐม เหรียญนี้จะเป็น เหรียญไตรมาส 37 นะครับ รูปทรงท่านนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ ดูด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างของเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลัง จะมียันด้านหลังด้วยนะครับ เป็นเหรียญด้านโชคลาภ โภคทรัพย์นะครับ ค้าขายดี เงินทอง ไหลมาเทมานะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ก็ ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ดูด้านหน้าอีกทีครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระ ชุดไตรมาส 37 นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ